064 2ขาใหญ่ Stronger ความหนา 2 มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ สแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับขณะการโค้งงออัพความแรง เหยียบ 064 2ขาใหญ่ Stronger ความหนา 2 มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ วันนี้รีวิวนอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวอ้อมต้นไม้เอาพื้นที่จำกัดนะครับ ก็สวยงามครับ ปื๊ดมาแล้ว เลยนิดนึง ปุ๊บโอเค รอบเดียวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำผ่านครับ 065 ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตอนนี้นะครับ วันนี้ที่แคบนิดนึง อ้อมต้นไม้นะครับ โอเครอบ เดี๋ยวเพิ่มแรงส่งนะครับ เพิ่มแรงส่งให้แรงขึ้นนะครับ ให้มันถึงตัวนะมาแล้ว โชะ ผ่านครับ066 ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ เน้นสะบัดข้อมือนะครับที่สำคัญที่โล่งกว้างนะครับ โชะโอเครอบเดียวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วสแกน QR code ชมคลิปสอนเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ